เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันนะครับผมสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออำนาจครับ
พี่อำนาจเนอะนามสกุลอะไรพี่
ครับผม ผมซอมัดครับ
ตอหมัดนะพี่พี่อำนาจพี่อำนาจทำอาชีพอะไรวันนี้ซื้อรถกับเรา
ขายเอ่อชาโรตีอยู่ตลาดหัวรอครับ
ชาโรตีตายหัวรอ
ครับผมช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้าช่วงเช้าก็คือขายตั้งแต่กี่โมงพี่
ขายตั้งแต่เอ่อประมาณตีห้าครึ่ง
ห้าหกโมงไปอุดหนุนกันได้เลยครับผม
ไม่เกินสิบโมงสิบโมงเช้า
ได้พี่วันนี้มารับรถรุ่นอะไรครับอีซูตัวไหน
เอ่อ ISUZUครับตัวแซดครับ
ตัว Z สี่ประตูยกสูง
เอ่อ ยกสูง
สีขาวมุกเลยคันนี้เลยเดี๋ยวลงรูปไว้ให้ครับผมอันนี้ก็อุปกรณ์ของแต่งนี่ครบชุดไหมพี่วันนี้ที่มาซื้อ
ครับ ครบครับ
เรียบร้อยดีนะรถเรียบร้อยดีนะพี่
เรียบร้อยดีครับบริการดีครับ
บริการดีก็ไม่เป็นไรพี่ก่อนที่กลับนะครับเดี๋ยวผมอยากให้พี่อำนาจฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจแนะนำมาซื้อรถกับผมหน่อย
ครับผมก็แนะนำมาให้ซื้อกับเอ่อเซลล์คุณแปงนะครับ
เชียร์หน่อยพี่ ครับ
คุยดีครับบริการดีครับผม
ผมของของแถมครบ
ของแถมครบนะฮะ
ได้พี่ก็สุดท้ายนี้ครับผมก่อนที่กลับก็ขอให้พี่อำนาจนะครับใช้รถอย่างขับขี่ปลอดภัยนะมีความสุขกับการใช้รถ ISUZU นะพี่ร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ